ขอต้อนรับและก็ขอกราบสวัสดีงามๆ อีพ่ออีแม่มิตรรักแฟนเพลงแฟนรายการอมตะเพลงลูกทุ่งครับ กลับมาพบพ้อกันเหมือนเดิมฮอดเวลานี้ครับ 15 นาฬิกาฮอด 16 นาฬิกาครับ บ่าย 3 โมงแลงฮอดบ่าย 4 โมงแลงครับ 1 ชั่วโมงเต็มครับ เตรียมมารับใช้อีพ่ออีแม่มิตรรักแฟนเพลง พร้อมด้วยหอบฮักหอบแพงหอบความคิดฮอดคิดถึงมาฝากกันเหมือนเดิมคือเก่าครับ กับรายการลูกทุ่งยามบ่าย ผู้ใหญ่เตี้ยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยการสนับสนุนของปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราเขาแก้ว ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราเขาแก้วใส่แล้วพี่น้องเกษตรกรรวย รวยจังใดล่ะก็บ่รวยง่ายรวยดายเด้ คอยสะสมไปเลย รวยย้อนว่าลดต้นทุนการผลิต ก็คือหมายความว่า เงินเฮาที่ไปซื้อปุ๋ยซื้อยานั่น มันได้ใช้น้อยนะครับ มันก็จะเหลือหลาย เห็นบ่ล่ะพี่น้องว่า นั่นนะฮะ แล้วก็พืชแข็งแรงต้านทานโรคนะฮะ หมากผลดก และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต้องปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราเขาแก้วนะครับ พี่น้องช่วงนี้ฝนมาดีแท้ๆ นะครับ ไปเลยพี่น้องไปนะฮะ ไปเอาปุ๋ย ไปเอาปุ๋ยอยู่ร้านธนโชติการเกษตรทุกสาขานะครับ แล้วก็ร้านอุ๋งอิ๋งเจริญทรัพย์ครับ บ้านนามะเขือนะฮะ สหกรณ์การเกษตรคำม่วง สหกรณ์การเกษตรดงพยุง พี่น้องไปถามเลยนะครับ ฟังนำบักเตี้ยนะ บักเตี้ยบอกมาเอานี่ว่าจั่งซี้ เพิ่นขายให้โลดดอก เพิ่นเอาให้โลด เอารถไปแกะใส่เอาเลย มีเงิน 2-3 พันนี่นะครับ ซื้อปุ๋ย ไอ้ของเขาเจ้าได้สอบเดียว ของเฮาเป็น 10 นะฮะ เงินเท่ากันนี่ ของเฮาได้ปริมาณหลายกว่า แล้วก็หมากผลผลิตก็สิได้หลายกว่าซ้ำนะฮะ เพราะว่าเงินก็สิเหลือหลายกว่ากัน บัดทีนี้หั่นพี่น้องครับ นั่นคือปุ๋ยอินทรีย์เคมีตราเขาแก้ว ใส่แล้วพี่น้องเกษตรกรรวยนะครับ พร้อมกันนี้ก็ยังมีน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถัง น้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังครับ ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพร่างกายของอีพ่ออีแม่ พี่น้องป้องปายที่ บ่สำบกบ่สำบายนะครับ ไปยากมายากนะฮะ ไปหันมานี่ก็ยาก ไปนี่มาหันก็ยาก ยากนำเฒ่านำโถ ยากนำไอ้บ่มีเหื่อมีแฮงนะฮะ คาลางเทื่อลางที อยากไปไสก็บ่ได้ไป บ่สมใจ เอาน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังไปดื่มครับพี่น้องครับ มันสิซอยรักษาร่างกาย สุขภาพร่างกาย คอยดูแลฟื้นฟูนะฮะ เซลล์ต่างๆ ในร่างกายให้มันกลับขึ้นมาทำงานได้คือเก่านะ คนเฮากลับมาแข็งแรงคือเก่านะครับ นั่นคือน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังครับ 750 บาทต่อ 1 ขวดครับ พี่น้องสั่งจองเอาเลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0629652939 นะครับ 750 บาท โอ้ย คุ้มครับพี่น้องครับ ดื่มเข้าไปแล้วนี่ ห่วย แต่มันขวดละหมื่นก็ซื้อว่านะ ผู้ลางคนมันถืกเด้ มันถืกเขาเจ้านะครับ มันถืกก็ดีอกดีใจตัว คันเป็นอยู่นี่มันเหนื่อย มันรำคาญนะครับ มันจั่งใดล่ะ มัน โอ้ย บ่มีแนวสิคิดแหละ ถ้ามันเป็นอยู่นี่มันบ่เซาเทื่อ บ้านเขาเจ้าคือไปง่ายมาง่ายไป รับรองนะฮะ ไอ้น้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังดื่มยามมื้อเช้าตื่นขึ้นดื่มเลยนะ ยามมื้อแลงก่อนเข้ามุ้งนอนนี่ดื่มอีกสองจอก มื้อละสองเทื่อนี่ไว้ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้านี่ก้องแก้งขึ้นเลย บ่ได้ค้ำฝา บ่ได้เพลียฝายากนะฮะ ไปอาดลาดอาดลาดแบบบักจก ยันแต่ลูกหลานได้เอิ้นนำนี่แหละ <laughs> เอ้า ไปได้ก็ไปพี่น้องครับ บ่ว่ากันละว่างั้นเนาะ ไปเลยนะฮะ ออกกำลังกายไปนำนะครับ ธิดาบาดาลนะครับ ธิดาบาดาลนี่รับเจาะน้ำบาดาล รับซ่อมบ่อเก่า บ่อฮ้าง บ่อเพ ซับเมิดฮ้าง ซับเมิดเพนะครับ แล้วก็พร้อมกันนี้ยังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้พี่น้องพร้อม ติดตั้งใส่เฮือน ติดตั้งใส่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ สูบน้ำ โอ้ย อยู่กลางทุ่ง อยู่กลางโคกยังก็สูบน้ำได้ อยู่กลางโคก เจ้าขุดสามีน้ำบ่ ผู้ลางคน โอ้ย บ่มีน้ำยังเจาะน้ำบาดาลสูบขึ้นมาใส่เนาะ สูบตัวบ่ได้เสียค่าไฟ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ค่าฟืนค่าไฟบ่ได้เสีย ตามเข้าไปเจาะไหลวื่นวื่นเต็มท่ออะยะอะยะอะยะขึ้นมา มันสูบแฮงครับ แผงก็บ่ได้ใส่หลาย ใส่ส่ำผืนสาดนี่นะครับ สูบน้ำมาที่นี่ ยามมื้อแลงไต้ไฟก็ได้นะฮะ ในการนี้คันแดดๆ นี่แฮงเก็บไฟได้หลายคักนะครับ ผู้ลางคนนี่สิติดฮอดแอร์เถียงนานั่น อีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานี่ คู่มื้อนี้ร่ำรวยหลายเด้ รถนี่มีคู่เฮือน รถปิกอัพนะครับ มีรถคันละสอง เฮือนละสอง เฮือนละสามไปนะ บ่มีแต่ผู้เว้าอยู่นี่แหละ มันจั่งใดล่ะ อยากมีอยู่ของมีบ่ได้นะครับ กับรายการพร้อมกันนี้ก็ยังมีน้ำดื่มโชคอำนวย น้ำดื่มโชคอำนวย น้ำดื่มสะอาดแท้ปลอดภัยจริงนะครับ น้ำดื่มโชคอำนวยผลิตจากน้ำบ่อที่สะอาดปลอดภัย ไกลชุมชน ไกลคอกปศุสัตว์ ไกลบ่อขยะนะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงนะฮะ สะอาดปลอดภัย กรองโดยระบบรีเวิร์สออสโมซิส ฆ่าเชื้อโดยระบบแสงอุลตราไวโอเลต จั่งกรอกเข้าในถังนะ ถังหนึ่งก็ 10 บาท แน่ พี่น้องสั่งจองเอาเลย กินบักหลายหนึ่ง พี่น้องมีการมีงานสั่งเอาขวด เป็นโหลนะ เป็นแพ็ค สามแพ็ค 100 สามแพ็ค 100 นี่ มีแต่แพ็คละเป็น 24 ขวด แพ็คละ 32 ขวดก็มีกันเด้อ หัวหน้าอ่างเราเฮ็ดดอกนะครับ ติดต่อผู้จัดการกล้วยนะครับ โทร 92 446 4576 นะครับ นั่นคือเบอร์โทรศัพท์โชคอำนวยน้ำดื่มนะฮะ กับรายการลูกทุ่งยามบ่าย พบพี่พ้อน้องมื้อนี้ เอาพี่น้องฟังเพลงม่วนๆ ของมนต์แคน แก่นคูนครับ ข้าวทิพย์ธิดาดินนะฮะ ชื่อเพลงว่า สาธุเด้อ เพิ่นว่า ขอให้เธอเป็นคู่แท้ สาธุในแม่ เจ้าได้เป็นเมียข่อยอีหลีในแม่ เตรียมขึ้นดอกว่า สร้างหัวมันต่อ คอยทางที่นางรอง สิริพร ไพวงศ์ครับ สองเพลงช่วงแรกของรายการ ม่วนๆ ครับ กับรายการลูกทุ่งยามบ่าย